ครับสวัสดีพี่น้อง FC ทุกผู้ทุกคนนะครับ ครับเมื่อนี้แอดเดินทางมานะครับหาปู่ฤาษีนะครับเพื่อจะมาตามแนวทาง ลาวพัฒนานะครับพี่น้อง FC ครับเมื่อนี้นะครับ เดินทางมาฮอดสำนักของปู่แล้วนะครับเนาะพี่น้อง FC ครับ ครับรอปู่นะครับปู่เพิ่งจะออกมาจากไปธุระเนาะครับเนาะเราก็ ให้ปู่นั่งพักผ่อนแป๊บหนึ่งนะครับแล้วก็จังค่อยจะพาพี่น้องเข้าเขาไปตามแนวทาง ลาวพัฒนาเนาะครับเนาะงวดประจำวันที่ 24 วันพุธที่ 24 นะครับ กรกฎาคม 2567 นะครับพี่น้อง FC ครับงวดนี้นะครับพี่น้อง FC ลาวพัฒนาของปู่สิมาตัวใดนะครับ เพราะว่าผลงานรอบที่แล้วนะครับ เขา แตกเลขวิ่งนะครับ แตกเลขวิ่ง 3
ขึ้นกวงวานเลยนะ
ครับมา3นะครับ ปู่ว่ามา3ไม่ลีพี่น้อง FC อ่ะจงค่อยเข้าไปหาปู่นำกันนะครับพี่น้อง FC
ครับสวัสดีครับ FC ทุกคนนะครับเนาะ ครับมื้อนี้แต้มพันธิพามาติดตามลาวพัฒนากับปู่ฤาษีต่ออีกแล้วพี่น้องเด้อ
เส้นนาทีก็มาพอเตรียมก็มาเด้อพี่น้อง
ครับงวดก่อนก็มาเนาะพี่น้องเนาะ ครับ ใครได้เบิ่งได้ติดตามพ่อแต้มกันเห็นนะครับเนาะนี่คืองวดที่ผ่านมา ปู่ว่า3นี่เอาไว้หลักหน่วย
ผู้ละคนอาจจะได้ยินแต่เสียงพอเตรียมเอาแต่เบียร์นำเนี่ย
นะครับ แต่ว่ามา 43พี่น้อง ครับปู่073 9093
บรรยากาศดีพี่
ครับ
ร่มดีครับ
แต่ว่าเลขวิ่งถือว่าเขาอยู่นะพี่น้องเนาะ ครับมื้อนี้พ่อแต้มพามาติดตามต่ออีก นะครับนี่คืองวดวัน พุธโอวันจันทร์ที่22พี่น้อง เมืองปูกำลังทำพิธี
หลังมือสุขภาพบ่ดี
ครับพี่น้อง FC ผลงานเก่านะครับเนาะเลขวิ่งลูดเข้าที่3นะครับ
ล่างนก
แต่ชุดจับปูบ่เข้าได้อพี่น้อง FC
ยินว่า สุขภาพบ่ดีนี่ร่างนก
เอาผลงานรอบที่แล้วครับพี่น้อง FC เอารอติดตาม
สมบูรณ์
ปู่กำลังทำพิธีครับ นี่เพิ่งผลงานเก่าครับ
หาเลข พี่น้อง3กับ0มา3เด้อว่างั้น ครับ2 3คัน3 2ก็สินับไปฮอดพี่น้อง3 2 3 3 3 4
ตลากเนาะ
ต้องลาก
เอาพี่น้องสิเบิ่งเด้อพี่น้องสิ เบิ่งปูส่วน ปูกำลังคุยอยู่พี่น้องสิ กำลังซื้อ
นมัสการครับผมปู่
เดี๋ยวกำลัง
ปูมาแล้วปูมันเลย
กระดาษไป
กระดาษ
ครับปูครับครับปูมาด่วนๆสิปู
ไปเส้นดีของไปคุณ
เอาเราย้ำผมเด้อปูมาแล้ว
ถือไปเลย เขียนไหนเขียน
8
6
6
4 8 6 4 2 8 6 4 2
กลับกัน
ครับกัน
ครับผมว่า
2 4 6 8ถูกต้องแล้วเขียนได้ มาให้ดีเลย2 4
4วิ่ง4เน้น4เน้น4
เน้น4
เขียนไว้ก่อนเขาก็มาเขียนใหม่เขียนนั่นดี
ครับวิ่ง4ไปเลย ครับ โอ้ย แม่นแล้วพี่น้องเอ้ย ปูเน้น4เด้อพี่น้อง ปกผ่านเด้อครับผม
ให้ปูบ้างกันเนาะ ได้ปูเลย เอาพี่น้อง FC เบิ่งปู นับเบิ่งความเด้อพี่น้อง FC กวดเข้ามาหาเทีย
อืม ครับครับปู
ไม่สองแถวนั่นบอก
ครับ
เอาตามผู้บอกแล้วปู
ครับ งามแล้วปูเบิ่งง่ายพร้อม
เอาตามปูสลับมือให้ครับ
เนี่ย
ครับปูสลับมือ ที่แรกว่า8 6 4 2บัดนี้ปูเลยสลับมือก็เลยผมก็เลยเขียน4268ครับปู
468
แม่นบ่ปู
อันนี้แหละตัวเดียวเลย
ครับ
ครับ ปูว่ามาตัวเดียว
สี่
4ครับ
ทำไมมาดุแท้
โอ้ย
ว่า
บดนั่นเด้อปู
บ่พลาดจักเที่ยเด้อปู มาดูก็ได้
เอา มาดูก็ดูดิเล่า
ครับดูกับบ่พลาดจักเที่ย
ครับ
คันมา
สถิติอยู่
สี่งวดหางวดค่อยหนีนี่
ครับของปู่ฤาษีนี่บ่พลาด ครับเดินดีเลย ดีพี่น้อง อากาศดี อากาศดีเลิกก็ดี
ง่าย8 4 2 4
8424
จับคู่เลย
8424
เขียนอะไร
แต่ว่าเริ่มเขียนไม่เลยบอกพ่อแต้มคือเอา
เอาทั้งใต้นะเขียนทั้งใต้
ลงแต่
ใส่เลย
โอ้ เด้อบ่าวแหลมเด้อ
ใส่เลยครับผมพระเจ้านี่
อันซีนวงกลมเลยเน้นตัวซีเด่นซี8
ครับ
4 2 4
8424ที่ปู
8 4ตัวนี้เลยนี่
ครับ
สองสี่
แล้วข้างล่างเนาะปู
ต่อนั่นน่ะสองสี่ น่ะ
โอ้ยคนนี่
เหมือนกันบ่
โอ้ยบานนี่
อืม
เออ
เอาวงกลมไปกันปู
มันบอกไปใส่แล้ว
ตัววิ่ง เอาเขาพรรษาแล้วพี่น้อง FC นี่ละรอบแรกของเขาพรรษาเนาะพ่อแต้มเนาะ
บ่ไปใส่หรอกเขาพรรษา
เนี่ย
ครับ
แล้วติ
อืม
ปู เอาให้แขน
เขาพรรษาเรียกก็ดีเขา
เปิดงานก็สามเมื่อ
ครับ
ๆครับพี่น้อง FC ปูให้ที่แรกก็อย่าลืมนะครับ
เออ
เพราะว่า
เอารถหัน
ถูกตัวเด้อพี่น้อง FC หมด
วันที่ทำเนี่ย
เอาเขียนวันที่เขาเนาะ
แสงใต้ไปก็ได้ตัวกวางๆ
ผมมีวันที่เขาว่าเดือนไหนนู้น
24
เอาวันที่24สิบ่ออก24 ครับบ่
โอ้ย บ่แน่แล้ว 24
มันจะไหนจะมาออกกำลังวันเนี่ยเนาะ
พศกับ2024
อืม
ครับ
เอา อาจจะเป็นไปได้เด้อพี่น้อง FC ลาวพัฒนา ของปูเรียบร้อยแล้วครับปู
หลวงปู่จับให้นำคือเก่าน่ะ เอาพี่น้องบานนี้แคปหน้าจอพี่น้อง
โอ้ยเขียนเด้อพี่น้อง FC
เขียนนักๆเลย
เอา ขอให้แตกค่อยปังเด้อปู
ต้อมดีบ่ต้อมดีบ่
ครับปู
8424พี่น้อง
FC มาขนาดเลยปูเรียก ปูรอบนี้
วิ่ง4
ครับ
แล้วก็ ตรงกับวันออกอีก
ครับปู
โอ้แม่น
ตรงกับวันที่พร้อมปู
อ่า
วันที่24ปี2024ปู
โอ้ 84 โอ้ย
ว่าแน่นะครับ
สี่สองก็แปด
ครับ
2024
ครับ
เอาแคปหน้าจอไว้ได้พี่น้องเด้อ มักกะจัดขัดกะพันเนาะพี่น้องเนาะ
ครับแนวทางของลาวพัฒนา
แต่ว่าเลขวิ่งปูบ่ทันหลุดดอกเอามานี่แต่ว่างวดนี้งามอยู่ 8424 พี่น้อง
ครับ เด็กวิ่ง ครับเด็กวิ่งเก่ง ครับ
ม
แล้วก็ฝากัพี่น้อง
กกะกลับตัวไว้นำ
กดชอบกดติดตามกดแชร์กดไลค์เอาไว้
ผู้ใดมีอย่างอื่นก็เอาใส่ก็บอกว่า
ครับ
ครับ
ครับปู
มันธรรมดาแหละมันจะเหมือนกันไปหมดมาวันนี้ยังใส่เสื้อคนละสีนู่น
อืม
ครับ
ครับ
อืม
สีไล่ๆก็มี
ลายอยู่แต่ว่ามันลายบ่เหมือนกัน
ครับ เอาแคปหน้าจอพี่น้อง
เอา
แมงวันตอมแล้ว
ครับขอกราบขอบพระคุณปูหลายๆ
ขอบคุณปู
โชค
นะครับเด้อปู
หลายๆ
มันหมานเด้อ
ครับผม
คร
มั่
ั
ครับผม
บปู
งมีเด้อเอา
คร
ส
ซ
ับ
ส
ส
า
า
าธุ
าธุครับขอลาพี่น้อง
ธุ
FC ไปพร้อมกันครับ
ก่อนพอกันคลิปหน้านะพี่น้องเนาะคลิป
ปูเลย
อ้าวจุก
นี้สวัสดี
ครับสำหรับ
ถูก
ครับผม
ที่นี่
ครับพี่น้อง FC ครับแคปหน้าจอเด้อนะครับ ลาวพัฒนาปู่ฤาษีนะครับงวดประจำวันที่24เดือน7ปี2024พี่น้อง FC ปูให้สองหางเน้นๆนะครับ8424เลขวิ่ง4ตัวเดียวนะครับพี่น้อง FC แต่ว่าแถวข้างบน ปู เข้ามาที่แรก จะเข้าเขียนถือบ่ถือเนาะบ่แหลม
ถือครับ
ครับแต่ว่าปูให้มาย้ำก็คือ84กับ24
ปูเพิ่นเลี้ยงให้เลยแหละ
ครับเอาให้โชคให้มันเด้อพี่น้อง FC ครับลาวพัฒนาสวัสดีครับ
ครับ